มาเบิ่งน้องใหม่ ทำงานครับ ไปได้คล่องแล้วบ่ คล่องไป <laughs> 3 อาทิตย์เด้อเนาะ เขาเริ่มจะเข้า3เพราะวันพุธ เอ้ามื้อนี้แม่นบ่วันพุธครับ3 อาทิตย์นี่แหละเว้ยมื้อนี้แหละเว้ย เออ เริ่มเศร้าย่านแล้วมั้ง <laughs> อากาศหนาวครับอากาศหนาว ท่านขอมหนาขอมหัว เอาวันนี้คือมืดแต่สุไฟบอกบ่ มันขาดเตะนี่ไหน เออมืดดีเลย สายไฟหลอดนี่ขาดครับ แล้วก็จะเข้ายังสิหลังว่าครับนี่ ลองเปิดดูมันเป็นจั่งใด เริ่มเคลียร์วันเด้อขอกใส่ขอกหนึ่งขอกหาพุ่นแล้ววะ เคยพ่อขาเหลืองเงินบ่แค่วันขาเหลือง พ่อ
นี่ขาเขียว
นี่ขาเหลืองทั้งสองเลยนี่เอาขาเหลืองออกน้ำกันมันคันสมมตินั้น
ขาเขียว
บ่อันแค่วันมันจะเป็นขาเหลืองมัดไว้เด้คือมื้อนั้นเขาว่าเขาบอกตัวที่เขาเฮ็ดเบอร์หาสิทธิยานไหม เขาอะไรลงไปข้างล่างพอครบ2 เดือนแล้วมันจะออกลูกกันนะ ราคาเหลืองบางตัวมันก็บ่ทันหลุดไหม ไปยังก็ตึงออกเพราะว่ากะต่อไปเขาก็ยังบ่ได้เอาอีกไหม นี่แหละครับเฮ็ดงานได้3 อาทิตย์มื้อนี้แล้วนี่ น้องใหม่ น้องใหม่เมืองชุมแพ เริ่มคล่องแล้วเริ่มคล่องแล้ว รีดอย่างเดียวรีดมาราธอนอย่างเดียว3 อาทิตย์ พามาข้างหลังครับ เนี่ยเครื่องมันจะเป็นเครื่องวงกลมนะครับเครื่องนี้ เครื่องรีดนม อันใดเสร็จมันก็หลุดออกเองแบบนี้แหละครับ บ่ต้องมายุ่งข้างหลังแต่ว่า ผู้รีดผู้น้องเขารีดเมื่อกี้อาจจะฟังเสียงแหน่นิดนึงว่ายามมันหลุดยามมัน งัวมันถีบออกนะครับนี่จังซี่ครับมันเสร็จมันจะออกเองครับ เอาเองมันจะล้างเอง ล้างน้ำอัตโนมัติครับ นี่มันหลุดออกครับเดี๋ยวต้องพูดนะนึง ดูบ้าง นี่ครับ11 ลิตร13 ลิตรพวกนี้ครับ เอาเจ เปิดเพลงเอาเองได้เขาปิดเพลงในเมื่อกี้ลืม เพลงสะดอกเปิดเองโลดสะดอก เปิดเพลงเอาเองโลดเขาปิดเมื่อกี้เขาลืมเขากดสต็อปไว้ นี่ครับ เดี๋ยวให้เบิ้งไอ้จักอันครับอันสั้นใดอันใดมันเสร็จมันจะออกเองครับนี่ ได้ 13.8 14นี่ครับ นี่ออกแล้วออกแล้วออกแล้วนี่ มันดึงออกเครื่องมันดึงออกอัตโนมัติเองครับว่า มันประมวลผลว่านมหมดแล้วครับนมบ่ไหลแล้ว มันก็จะล้าง แต่ว่าตอนเก่าๆคลิปก่อนๆมันสิมีน้ำยาฉีดขึ้นนี่นะครับ น้ำยาฉีดจืดขึ้น แต่ว่าผมจะให้เบิ่งมาที่นี่ จะพาไปดูแบบใหม่ครับแบบใหม่ แบบใหม่ที่เขาสั่งมาใหม่ นี่ครับ นี่ครับเอาเปิดแฟลชจังหน่อยครับตั้งจะเห็นนี่ เซ็นเซอร์มาปุ๊บแดงๆครับข้างล่างตรงดากงัวพอดี เข้าไปฉีด ครับเห็นไหม มันเบี้ยวเนียนหมุนได้ครับหมุนกลับนิดนึงนี่ เซ็นเซอร์สีแดงๆมาไหลน้ำดากงัวมา จืดตรงกลางปุ๊บอันนี้ก็จะไหลไปครับ นี่ฉีดน้ำยาเข้าไป เซ็นเซอร์มันอยู่ข้างบนครับ นั่นครับ ถึงตึก เขาฉีดทั้งสั้นแหละครับมันก็เป็นทั้งสิ้นละ เพื่อเอาเฮ็ดไว้ตรงงัวออกอย่างเดียวครับเดี๋ยวงัวก็จะถอยออกทางนี้ครับนี่ เฮ้ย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  พวกนี้ก็ถอยออกมาครับพวกนั้นฟังเขาฟังงัวเขานะครับ ก็จะเดินเขาของมันไป ต่อแถวกันไปเพราะมันจะมีช่อง เป็นรูปกลวยนะครับเหล็กฟังพุ่นมาแล้วก็เหล็กฟังนี้มาหายมัน เข้าไปข้างในบังคับมันเข้าไปข้างในครับ ส่วนฝั่งนี้จะเป็นส่วนกลับคอกครับเป็นซิลิเซตมันก็เดินกลับคอกมันเอง ถึงน้ำก็จะถอยครับ มีถังอย่างพอได้ เตือนมันครับ <laughs> ก็ถอยออกมา ฝั่งนี้ก็เข้าไปครับ นี่เดินเข้าไปปกติ มันเนี่ยกลับคอกไป นี่ครับ เห็นแล้วครับทางเดินกลับคอกก็เดินออกมาทางนี้ เมื่อบ้านเจ้าของไปครับ เขาก็เปิดคอกให้มันเดินของมันไปเอง คันลงเปิดตรงไหนไว้ก็จะเข้าไปปนกันครับนี่ครับส่วนนี้ ว่างแบบนี้ครับ อันนี้คือขั้นตัวนี้น้องเขาจะกดดันตืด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 ไปเรื่อยเพราะว่าบ่ต้องมาไล่งัวยากนะครับ เวลามันหมด ผมคือตอนนี้มันว่างตรงนี้ผมบ่ต้องไปไล่งัว คอกนี่ครับมานี่คอกอยู่ตรงนี้ครับนี่ข้างบนนี่ ลงมาตามทางนี่ครับลงมาตามทางนี่ ท่านบ่ท่านบ่ท่านบ่ นี่น้องเขาจะกดไปจังซี่ครับมันว่างอย่าไปไล่งัวมา พอตรงนี้หมดเขาก็จะเปิดขึ้นมันปิดยงสิเขาก็จะเปิดขึ้นจังซี่ก็ไหล ไปทางหลัง ไหลไปจนสุดพุ่นแหละครับก็เอาลงมาใหม่กวดไม่เลยครับณตอนนี้ เดี๋ยวจะไปไล่งัวมาใหม่บัดนี้ครับ ไล่คอกข้างบนนั้นลงมา เอายังเจอกันใหม่คลิป หน้าครับ คลิปนี้มาเบิ่งน้องใหม่ เบิ่งน้องใหม่กับแป๊บเดียวครับเพราะว่าน้องเขาไอ้เก่งแล้วล่ะ วันนี้ก็จะมาไล่งัวนี่ครับไล่งัวมาเตรียมไว้ เดี๋ยวให้พวกนี้ไปกันครับนี่ที่ไปบ่ ว่าไปกับเปิดออกมาแล้วนะครับนี่ เปิดคอกครับเปิดคอก ปึ๊บ เอาครับเบิ่งภาพกว้างภาพกว้างกับแฟตหายไปนิดนึงครับแฟตมันจะบดถ่ายให้ นี่ครับเปิดเรียบร้อยนี่ พวกนั้นก็มาบ่ได้ก็มาตำเหล็กอยู่นี่ผมไปไล่คอกได้มากก็สิลงไปนี่ครับ พอลงไปนี่เรียบร้อยแล้วก็ปิดเอาเหล็กขึ้นมาปิดขึ้นปิดไว้ปิดไว้พวกนี้มันก็จะมาออกกันเยอะหลายบ่ครับออกมานี่ก็มันจะไล่เสร็จ มันก็จะกลับคอกไปเขาก็เปิดให้ไปทั้งพุ่นครับทีนี้นั่นคือขั้นตอนการเตรียมงัวเตรียมหยังครับ เอามาต้องใส่มือสองมือในการจับเหล็กจับหยังครับคลิปนี้ไว้แค่นี้ยังเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ